อันนี้ก็คือเออริได้แคมปิ้งหรือว่าจุดขายแห่งเดียวของเมืองนี้ ถ้าเกิดไม่มีอันนี้ก็คือเมืองนี้ไม่มีอะไรละ
<laughs>
เอา
จุดขายของเมืองนี้เขาบอกเป็น อ่าแคมปิ้งทะเลสาบนะคะ เพื่อนๆตรงนี้อ่ะ
โชคดีอยู่ตอนที่แม่พาขึ้นมาทางนี้
ปานมาตรงนี้
มาทางนี้สิมาทางนี้ดิ
แล้วกันนะ
หน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนก็จะมีพวก ทางสวีเดนนี่แหละ ก็จะมาแคมปิ้งกันมานอนพักร้อนกินลมตากอากาศ
เต็นท์นอนก็ได้
อืม
เช่าก็ได้
บางคนก็ก็มีเต็นท์บางคนก็มีรถบ้าน บางคนก็มาเช่า
นี่ไงบ้านที่เขาเช่านี่ข้างหลังเนี่ยสีแดง
อืม อันนี้เป็นบ้านเช่า บ้านเราก็ประมาณว่า อ่า รีสอร์ทเนาะ หรือว่าไง โฮมสเตย์ เออ ประมาณนั้นแหละเนาะ ก็เป็นบ้านเราอะ แล้วถ้าใครไม่มี ถ้าใครไม่มีรถบ้าน แต่มาแล้วอยากจะนอน กินลมชมดาว กินลมชมวิว ก็สามารถเอาเต็นท์มากางได้นะ พื้นที่ไม่ได้เช่าไม่ใช่เหรอ เอ่อ เปรี้ยว
เช่าเนี่ยรถมาจอดเนี่ยเขาก็คิดค่าที่จอด
พื้น ไม่พูด หรอ
เออ บางวันเขาก็จะแบบเอาอะไรเต็นท์หก
อ๋อ
กลางข้างๆรถแล้วก็นั่งกินอะไรกันเนี้ยน่ะน่ะน่ะอย่างเนี้ย
อืมอืมอืม อ่าฮะ
ใจเรามีนะแบบเนี้ย
แคมปิ้ง
อืม
รถแคมปิ้ง รถบ้าน แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกมีแบบไหนอะนะ ปลาก็เยอะ อ่ะ พี่น้อง เปรี้ยวว่าปลาเยอะนะเนี่ย พ่อใหญ่แฟนเขาอะ เขาเป็นแบบว่าชอบตกปลาชอบ fishing เนาะ ฝรั่งเขาชอบแบบนั้น เขาจะมาตกตั้งเทื่อได้เทื่อละสี่สิบห้าสิบกิโลพี่น้อง แล้วเขาก็แบบคือเขาไม่กินอะแต่เขาชอบ เป็น เป็นกีฬาชนิดหนึ่ง เป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่ อ่า มานั่ง นั่ง fishing หรือว่าตกปลาเนาะพี่น้อง เขาตกได้เขาเอาไปใส่ เขาก็เอาแจกนะคะ แจก แจกคนที่กินนั่นแหละ พวก คนไทยน้ำกัน พวกเมียฝรั่งอะนะ ที่มาจากเมืองไทยเราอะ รู้จักกันเขาก็เอามาเอา น้องปลายเดินเร็วมาก เป็นนางอาบแดดอยู่ สองยายนี่ก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปชมไป
บางทีก็เรือเล่นกันนะแต่เขาไปลงท่าโน้นอ่ะ
อืม เออ ตรงนี้มันเป็น ตรงนี้เป็นหาดนี่ว่ะ เป็นชายหาดนะนี่ หน่อยเด้พี่น้อง หน่อยเด้สิมีชายหาดเด้ มีหน้าล่ะ ตรงนี้คนถึงมา มา
ใช่อากาศมันดี
มาปักแคมปิ้งเยอะ เพราะว่าอากาศดีแล้วก็มันมีไอ้นี่ด้วยไง เนี่ยมันมีมันมีทรายด้วยไงเนี่ย
บ้านเรือนเขาสวย
แล้วสองฝั่งโน้นนะคะพี่น้องสองฝั่งข้างมากก็ ก็จะเป็นท่าใครท่ามัน เฮ้ยเราว่าเราผ่านมากับพ่อใหญ่บ่อยนะแถวนี้นะ
ฝั่งนู้นก็ ข้ามได้ไปได้
อืมเนี่ยเราว่าเราเราจำได้นะว่าพ่อใหญ่พาเรามาฝั่งโน้นนะบ่อย แล้วก็จะมองมาก็จะเห็นแคมปิ้งฝั่งนี้ ไก่บรรยายเฮาอ่ะโอ้โห เดินเร็วมากแล้วก็มานั่งพักเหนื่อยอยู่นี่เลย
มาทางมาทางยาวกันเองอะ
นี่ปีหน้าเขาก็จะเรียนจบม หก แล้วนะเขาบอกเขาจะต่อแพทย์ปู๊ด
ซึ่งไม่รู้ว่าเข้าได้ไหม
ทีนี้ก็ต้องแบบหัวนี่ก็ต้องปั่นปั่นปั่นเลยแหละเออนี่แหละเอายังไง
ใช่ ปีหน้าต้องทำงานส่งอาจารย์
ยังไงก็ให้สำเร็จก็แล้วกันให้สมใจปรารถนา ยังไงก็ต้องทนสู้พยายามเพื่ออนาคต
จะรอด เพื่อความรวย
ใช่ รวยแน่นอนถ้าได้ตำแหน่งคุณหมอแล้วโอ้โหขนาดบ้านเรายัง
แล้วก็หนีกลับไทยใช่
กว่า ทำไมอ่ะ
นะ
ไปเป็นหมออยู่ที่ไทย
ทำไมที่ไทย
<laughs> เรียนจบ จบหมอที่เมืองนอกไง
ใช่เราไป
แล้วไปแล้วไปรักษา
ไม่ถ้าถ้าถ้าสมมติเราเราจบที่เมืองนอกใช่ไหมเราไปหางานที่เมืองนอกอะ
อือหือ
เราจะได้ค่าแรงดีก็จริงแล้วถ้าเราเกิดว่าเราจบเมืองนอกไปหางานที่ไทยอะมันจะได้ใบค่าเรียนจากต่างประเทศมา
ได้เยอะ อ่า ได้เยอะเพราะว่าเรามีดีกรีนักเรียนนอกไง
มันจะได้เงินเยอะกว่า ใช่แล้ว
เออหมอจบมาจากเมืองนอกไง
เราจะเข้าที่เอกชนได้ง่ายกว่า แต่ก็ต้องดูดูการเมืองไทยตอนนั้นนะ
คือคืออยู่พี่น้องคืออยู่เบื้องหน้าตานางคืออยู่ <laughs> อนาคตเป็นด็อกเตอร์นี่คืออยู่
ได้อยู่แล้วมั้ง
เออได้อยู่ได้อยู่
ระวังตกน้ำกันนะ
ได้อยู่ นี่ไงเขาให้เอาหมามาหัดว่ายน้ำเห็นไหม
ไปเลยบนนู่นสะพานนู่นโดดตุ้มเลย
เออ โอ้ไม่เอาแล้วเราเห็นน้ำแล้วเรากลัวป่ะ มันหนาวอ่ะ
ระวังเด็กเขาเบี่ยงไอ้นั่น
เวียงเวียงเบ็ดมามาเกี่ยวหูอ่ะ
จำได้ไหมป้าบอก ป้าเวลาไปกับป้าป้าบอกว่าเดินจากห่างๆเขาก็จะเหวี่ยงกล่องไปเลย
เออ เขาเวียงไม่รู้นะมาเกี่ยวหูไปด้วยโอ้โหแย่เลย
เพื่อนดู
เออฮะ
เด็กน่ารัก
เด็กๆน่ารักมากเลย ปิดโรงเรียนเขาก็มา
ไปตรงนี้บน
ตกเบ็ดกัน
เดินยาวไปเลย
ไหน ปลาเดินแล้วก็โค้งไปทางโน้นเหรอ
มาผ่านค่ะลูกเดินอ้อมไปตรงนู้น
ปลาเดินแล้วก็โค้งไป
ดูน้องน่ารักว่ะ